มือด้วยนะคะอ่ะฮิปฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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  ต่อไปเพลงไม่บังคับนะคะ เพลงผึ้งน้อยค่ะ อันนี้บังคับนะคะ อ่ะเพลงผึ้งนะคะ หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง ผึ้งน้อยจ้า ผึ้งน้อยจ้า เจ้าบินหาอะไร รีบตอบเร็วไว ฉันบินหารัง รีบตอบเร็วไว ฉันบินหารัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับผู้โชคดีนะคะ ขึ้นมากี่ครั้งแล้วคะ นับไว้ด้วยนะ นับไว้นะ ขึ้นมาเยอะก็จะอะไรนะคะ มีประสบการณ์เยอะอาเชิญค่ะ กลุ่มสีแดงแรงฤทธิ์นะ
บอกบอกลูกสุนัขช่างน่ารักวิ่งไปมา ฉันเลี้ยงไว้ในบ้านให้อาหารทุกเวลา ใครเดินผ่านไปผ่านมามันมองหน้าแล้วเห่าบอกบอกมันมองหน้าแล้วเห่าบอกบอก บอกบอกลูกสุนัขช่างน่ารักวิ่งไปมา ฉันเลี้ยงไว้ในบ้านให้อาหารทุกเวลา ใครเดินผ่านไปผ่านมา มันมองหน้าแล้วเห่าบอกบอกมันมองหน้าแล้วเห่าบอกบอก นะคะ กว้างๆค่ะเดี๋ยว ประมาณ ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันชอบโบลักสีดำมันชอบโบลักสีดำเตี่ยลงแล้วเตี่ยลงตำตำเตี่ยลงแล้วเตี่ยลงตำตำเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อ หนูอยากแถมค่ะแต่ว่าแดนเซอร์ข้างหลังบอก อ๋อค่ะจะจะ ค่ะจับ พราวจับค่ะ ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันชอบโบลักสีดำมันชอบโบลักสีดำเตี้ยลงแล้วเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงแล้วเตี้ยลง นางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อ
จบไปแล้วค่ะไก่ย่างหมอลำนะคะ เออมีไก่ย่างโนราไหมคะกลุ่มสี่ มีไหมคะ?